ศาลเจ้าบรรพบุรุษ
ผมเรียกอีกนามหนึ่งคือศาลเจ้าประจำตระกูล
ชุมชนเกิดปุ๊บย่อมมีศาลเจ้ามีสมาคม
ครับ
สมาคมสหธรรมทุ่งยาวคือรวมทุกแซ่
ครับ
ทุกคนทุกคนในตำบลทุ่งยาวมีมีสิทธิ์หมดเลย
เข้ามาได้หมด อ่า
จุดเริ่มต้นนะครับงบประมาณที่สร้างได้เนี่ยก็คือเกิดจากปาล์มน้ำมันที่ปลูกในพื้นที่นี่ต้องบอกว่าความเชื่อเดียวกันเลย
อ่า
ต่างกันแค่สกุลตนเองเท่านั้นเอง
อ่า อ่า
ครับ
สวัสดีครับดีบีซัวเถาวันนี้เราได้รับเกียรติเช่นเคยครับเจ๊กกุยและน้องพีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแปะตรงสวัสดีครับน้อง
แต่สวัสดีครับเจ
ขออนุญาตเรียกน้องพีเนาะจะได้ดูเป็นเป็น
พีสวัสดีครับ
ได้ครับ
ญาติมิตรกัน
ไม่เขาอายุสามสิบกว่าแล้วเราเรียกเขาน้องพีอยู่แล้วแหละ
ที่เรียกคุณพีก็ดูแบบห่าง
โอ้
เออเออ
เหินห่างเหิน
ยินดีครับแบบยินดีครับ
ใช่ ใช่
ครับผม
คราวนี้คราวนี้สิ่งที่เราวันนี้อ่ะมาคุยกันเรื่องศาลเจ้าบรรพบุรุษซึ่งเป็นอะไรที่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ
อ่า อ่า
เจ๊กกุยคงเข้าใจแต่ว่าสองท่านอาจจะต้องมาอธิบายให้ฟังนิดนึงว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมจีน
ครับ
มันเป็นแบบไหนครับเอาเอาเจ๊กกุยก่อนดีกว่าผู้อาวุโส
ครับ อ่า เจกุยก็อยากพูดก่อนเมื่อกี้ถ้าเจแปะตรงไม่ให้พูดก่อนจะบอกขอเจกุยพูดก่อน
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้นะครับศาลเจ้าบรรพบุรุษ
ครับ
ผมเรียกอีกนามหนึ่งคือศาลเจ้าประจำตระกูล
ครับ
นะครับเพราะว่าบางทีในตระกูลนั้นไม่จำเป็นต้องมีแซ่เดียวก็ได้นะ
ครับ
ศาลเจ้าประจำตระกูลหรือศาลเจ้าบรรพบุรุษเนี่ยไม่จำเป็นต้องแยกแซ่
ครับ
แต่ศาลเจ้าประจำตระกูลก็คือต้องเป็นแซ่
ครับ
นะครับฉะนั้นภาษาแต้จิ๋วเขาเรียกว่าสื่อตึงถูกไหม
ใช่ครับห้าสิบ
แต่ลึกๆมีคนเรียกอากงเทีย
อ่าครับ
อ่าก็คือว่าเอาเป็นเออเป็นหอสำหรับไหว้บรรพบุรุษ
อ่าครับ ครับ ครับ
กงเทีย
ครับ
นะครับสื่อตึงแล้วก็เรียกโจซือ
อ่าครับ
โจ้ก็คือบรรพบุรุษซื้อก็เป็นที่
ครับ ครับ
ศาลที่เก็บไหว้บรรพบุรุษนะครับทีนี้เนี่ยมันก็มีแยกแต่ส่วนใหญ่เมืองไทยจะเป็นแยกแซ่
ครับ ใช่ครับ อ่าครับ
นะเป็นเอ่อชัวสีโจซือ
ครับ
นะต่างสีโกซือแต่อันนี้เขาเป็นโขสีโจซือ
ครับ อ่า ถ้าที่ทุ่งยาวครับ
ซึ่ง ซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นโจซือของตระกูลแล้ว
ครับ
เขาก็จะมีแบ็คก็คือใครมูลนิธิประจำตระกูลเขา
อ่า
อ่าเป็นโขสีจงจริงจงหวยในกรุงเทพมีเลยนะใหญ่ๆเลยนะ
ครับ อ่ามีมีครับ
โขสีจงจริงจงหวยแต่ในไทยเนี่ยหรือในไหนก็เหอะถ้าเขาพูดถึงเรื่องแซ่
ตัวจงหวยครับ ครับ
ก็คือไม่รู้คุณเป็นคนที่ไหน
ครับ
คุณจะเป็นกวางตุ้งเป็นแต้จิ๋วเป็นไหหลำขอให้คุณแซ่นี้เข้ามาได้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผม
ขอให้คุณแซ่นี้เข้ามาได้
ครับ
นะ
ครับ
เอ่อบัญญัติยางประมาณนี้
ใช่
ก็คือศาลเจ้าประจำตระกูล
ครับ ครับ
หรือศาลเจ้าบรรพบุรุษ
ครับ
นะครับแล้วทำไมคนจีนต้องมีเหล่านี้ให้รำลึกถึงบรรพบุรุษว่าที่มาคือมาจากไหน
ครับ ครับ
รวมทั้งเดี๋ยวให้น้องพีอธิบายนะว่า
ครับ
ในศาลเจ้าประจำตระกูลแซ่โค้ของเขาเนี่ย
ครับ
ที่ทุ่งยาวเนี่ย
ครับ
ข้างในเขาตั้งอะไรก่อนทำไมเขารำลึกถึงสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับเชิญน้องพีเลย
เดี๋ยว
ครับ
บังเอิญเจ๊กกุยพูดขึ้นมานี่ในฐานะผู้อาวุโสขอเสริมนิดนึง
ได้
เป็นกันเดี๋ยวลืม
อ่า
คือพอพูดคำว่าเทียเนี่ยผมนึกขึ้นได้
อ่า
เมื่อสมัยสักเอ่อยี่สิบปีก่อนเนาะ
อ่า
พ่อผมก็พูดคำนี้
อ่า
เขาจะสร้างเทีย
อ่า
ผมสร้างไปทำไมเทียเปลืองเงินโอ้ยเขาบอกมีที่เยอะแยะเดี๋ยวสร้างไปเลยเทีย
อ่าห้องโถง อ่า อ่า
พอสร้างเสร็จผมก็งงอาปาสร้างอะไร
อ่า
มันคล้ายๆห้องโถงใหญ่แ
ห้องโถงใหญ่ อ่า
ครับ
ล้วมันก็มีคำว่าฉางเซินเทียเอาว่าทำไมตั้งชื่อฉางเซินเทีย
อ่า อ่า
ฉางเซินชื่ออากงผม
อ่า
แล้วผมก็เขาเอารูปกง
ตั้งรำลึกอากง
อากงรูป
ครับ
อ่า
กงผมก็อาม่าผมไปไว้เนาะ
อ่า
ครับ
แล้วตอนนี้ก็มีรูปเขา
อ่า
แล้วก็มีเตรียมไว้หลายๆคน
ใช่ ก็คือเอาไว้ตั้งอ่า
อันนี้ก็คือสื่อตึงอย่างหนึ่งใช่ไหม
สื่อตึงอย่างหนึ่งใช่
ใช่ใช่ครับแบบตรง
โอเค ผมก็นั่งนึกไอ้เทียนี่มันเทียนี่มันแปลว่าอะไร
อ่า เขาเรียกอากงเทียเทียก็คือห้องรับแขกเคอทิงแปลว่าแค่เทีย
เออ เออ อ๋อ อ๋อกงไว้รับแขก
เออแค่เทียแต่อันนี้อากงเทียก็คือเอาไว้ตั้งบรรพบุรุษ
อ๋อ
ครับ
อ๋อก็ผมทุกทีผมก็ต้องไหว้ไหว้อากงผมก็ต้องไหว้ที่เทียนี่แหละไหว้ไหว้อาปาก็ต้องไหว้ที่เทียนี่แหละ
อ่า อ่า อ่าไว้ที่เทียครับ
แล้วเสร็จแล้วก็มีเลี้ยงเลี้ยงอะไรก็จัดเลี้ยงกันตรงนั้นเลย
อ่า
เป็นห้องโถงเลี้ยงญาติน้องพี่น้องมาคุยกันมาเลี้ยงกันเลย
อ่า อ่า อ่าเทียก็คือห้องโถง
อ่าก็เป็นที่ต้อนรับแขก
ครับ
เอ่อแค่เทีย
แล้วก็ มากินข้าวกับอาปาอากง
อ่าใช่ที่รวมกันอ่าแค่เทียเคอทิงอ่ะ
อาม่าอย่างเงี้ยอ๋อ อันนี้คือสื่อตึ้งวิธีหนึ่ง
อ่า ครับเป็นสื่อ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตึงอันหนึ่ง
เป็นเป็น เป็นหนึ่งในสื่อตึงครับ
และ แล้วไม่ต้องอะไรส่วนใหญ่ทำไมเขาจะตั้งชื่อพ่อแม่เพราะอะไรไม่ต้องอะไรสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย
เออ
ครับ
ห้องโถงใหญ่เขาเรียกจือปิงเทีย
เออ
จือปิงเทียคือใครนายจือปิงก็คือพ่อของอุเทนเตชะไพบูลย์
อ๋อใช้ชื่อตั้งเลย
ครับ
อ่าใช้ชื่อตั้งเลย
อ๋อผมก็เข้าใจละ
อ่า อ่า
ถ้าจิกไม่บอกผมผมผมไม่เข้าใจ
เพราะว่า ต้องตั้งชื่อเขาอะไรเขาออกสั่งเยอะ
ครับ
เออเออ
สมัยนู้นเขาเป็นประธานเขาสมมุติล้านหนึ่งเขาออกห้าแสนเลย
อ๋อ
ครับ
ก็เริ่มใช้ชื่อใช้ชื่อเขาแล้วก็เป็นการ
อ๋ออ๋อก็เป็นสิ่งที่ดี
เพื่อเป็นการให้เกียรติครับ
รำลึกของเขา
ให้เกียรติ
เป็นการให้เกียรติ
เพื่อเป็นการให้เกียรติครับ
อันนี้ก็เทียอันนั้นจะอยู่อีกร้อยปีเพราะว่า <laughs> อีกพันปีก็
อีกพันปี ถ้าลูกหลานคุณไม่ไปรื้อทิ้ง
ไม่ลื้อไม่ลื้อ
อ่า
ก็เขาอยู่หลังบ้านเขาแล้วแล้วก็ลูกหลานก็ต้องบอกต่อๆไปแล้วก็ลูกหลานก็ต้องมาไหว้กันต่อๆไป
อ่า อันนี้เนี่ยมันอยู่ในอกตัญญูอีกถ้าลูกหลานคุณบอกรื้อทิ้งที่กูจะขายแล้ว
เออ เออนี่ก็น่าเบื่อนะ
อยู่ในข้อสาม
เออ
สามข้อนะ
อันนี้ก็เป็นโจทย์ข้อหนึ่งที่ต้องไปคิดผมไม่อยู่แล้วผมไม่รู้
ครับ ครับก็ไม่รู้เราก็แค่พูดพูดไป
<laughs> เออ
อ้าวบางตระกูลน่ะไปสลักหลังไว้เลยนะหลังโฉนดโฉนดนี้จะต้องโอนให้ตระกูลนี่นี่นี่เท่านั้น
อ่า เออเออเออ
ก็คือคนตระกูลอื่นโอนรับโอนไม่ได้
เออเอออยาก
ครับ
คือขายไม่ได้
ได้ที่ก็มาโอนชื่อเสียเออ
อ่า
ครับ
ก็ต้องเฉพาะลูกหลานอ่ะ
ครับ
ใช่
อย่างนี้อยากให้น้อง
โอเค เชิญครับ
พีพูดเลยว่าตกลงเสร็จเมื่อไหร่
โอเค
มีงานยังไงแล้วประวัติแบบเป็นมาแล้วตั้งข้างบนใครยั่งเพราะเจกเป็นคนนอกไม่รู้นะ
โอเคครับ มีกาครับ
โอ
ก็ต้อง
เสร็จ
เค
เชิญน้องพีนะ
โอ้ยขอบคุณ
เชิญ
เชิญเลยครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
อ่าโอเคครับ เบื้องต้นก็ในส่วนของสมาคมตระกูลโคทุ่งยาวจังหวัดตรังเนี่ยนะครับอ่าก็สืบเนื่องจากนะครับเมื่อช่วงตุลาคมเนาะก็ช่องดีบีสัวเถาเนี่ยได้มีลงไปตำบลทุ่งยาวนะครับ แล้วก็ได้ไปในขณะที่สมาคมตัวอาคารศาลบรรพชนเนี่ยกำลังดำเนินการตกแต่งอยู่
ครับ
นะครับ แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ก็คือสร้างเสร็จแล้วแต่กำลังตกแต่ง
สร้างเสร็จแล้วใช่ครับเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยก็เราสามารถที่จะดำเนินการตกแต่งรอบสุดท้ายแล้วกำหนดแล้วเสร็จ
อ่า กำลังเก็บเก็บงานแล้ว
เก็บรายละเอียดแล้วอ่าครับกำหนดเปิดอาคารศาลบรรพชน
เก็บรายละเอียด อ่า
หรือว่าซูตึงเนี่ย
อ่าสื่อตึงสื่อตึง
อ่ะ ของของเจกซูตึงอ่ะเสียงผมเสียงโผเล้ง
อ่ะ
เราซูตึง
อันนี้อันนี้ผมจะพูดตะกี้อยากพูดเลยว่า
อ่า ครับ
ผมพูดกับเขาอะแล้วผมรู้สึกว่าผมอยู่โฮเล้งเลย
ครับ
ของผมเนี่ยสื่อตึงของเขา
ต้องต้องบอกว่าทั่วไปสื่อตึงหมดเลยแต่ต้องบอกว่า
อ่า อ่า โผเล้งนี้ปักซัวโคนี้
จีนจีน จีนปักซัวเนี่ย
อ่า
เอ่อติดกับเตี่ยเอีย
อ่าเจียเตียเตียจุ้ย
ครับเสียงห้วยมากเลยเสียงเสียงหยาบฮะต้องบอกว่าเสียงหยาบ
อ่า โผเล้งแบบใกล้เตียอย่างเงี้ยเลย
อ่าเราเราต้องบอกเสียงเราหยาบมากเพราะว่าหลายอย่างนะครับที่ที่ทุ่งยาวเราพูดเสียงห้วนมาก
อ่า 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 อ่า
อ่าสื่อตึงสื่อตึงสื่อตึงเพราะสู่ตึง
อย่างนี้พูดเลยสื่อตึงอ่า สูตึงอ่า
หยาบ
ไม่ไม่หยาบหรอกอย่าพูดว่าหยาบ
<laughs> แต่มันเป็นมันเป็นเสียงมันเป็นเสียงของเขา
อย่าพูดว่าหยาบเพราะว่าแต่ละเสียงไม่เหมือนกันไม่
เนอหน่อยเนอ
ครับ
ได้หยาบ
เนอหน่อย
อ่าเนอ
อ่า
เนอ
เนอเนอ
สูตึง
เนอเนอ
ครับหลายหลายคำครับ
อันนี้เหมือนเตี่ยเงี้ยนะใกล้เตี่ยเงี้ยมาก
ครับ
เออเออเออ
ก็ก็เท่าที่ทราบปักซัวอยู่ติดตีเดี๋ยวนี้แล้วนะครับแล้วก็สิบกว่าปีก่อนก็สมาคมเนี่ยครับได้ดำเนินการจัดสรรหาที่ดินแล้วก็สร้างตัวสมาคมนะครับในยุคของรุ่นคุณพ่อกับเพื่อนเพื่อนคุณพ่อก็คือผมผมใช้คำนี้แล้วกันฮะ
อ่า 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 ผู้ก่อตั้ง
ไม่ใช่เพราะไม่ใช่บ้านผมเป็นผู้ก่อตั้งนะแต่ว่าเป็นรุ่นคนปัจจุบันสักหกสิบ
อ่า
เจ็ดสิบ
อ๋อ
แปดสิบนะครับรวมถึงคนเก้าสิบในปัจจุบัน
อ่า
ก่อตั้งมาจากเมื่อก่อนสิบกว่าปียี่สิบปีละแต่เมื่อก่อนเราจัดตั้งเป็นแค่ในนามสมาคมตระกูลโคทุ่งยาวจังหวัดตรัง
อ่า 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 อ่า
มีหนังสือจากทางราชการเรียบร้อยนะครับแต่เราไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
อ่า อ่า
เรามีแค่ชื่อนะครับเรามีแค่ชื่อเลย
อ๋อเอาแล้วเช่าเช่าตึกแถวหรืออะไร
ไม่ได้ไม่ได้เช่าด้วยฮะ
มีชื่อแล้วเวลาประชุมยังไง
มีแต่ชื่อ ประชุมก็
ตามงานศาลเจ้า
อ่าก็
อ๋อ
ทุ่งยาวเนี่ยครับเหมือนที่เราเคยคุยกันทุ่งยาวไม่ใช่เฉพาะแซ่โคเนาะ
ครับ
ต้องบอกว่าแค่
มีโถเกาเตียที่รู้
แค่ต้องบอกว่าแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนปักสัวโคก
ๆอ่า อ่า
แซ่ตั้งมีนะ
อ่า
แซ่อึ้งมี
อ่า
นะครับแซ่เอี้ยวมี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 หลายหลายแซ่เลย
อ่า มีหลากแซ่เออหลากหลายแซ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตำบลทุ่งยาวจะมีสองสมาคมหลักๆสมาคมสหธรรมทุ่งยาวคือรวมทุกแซ่แล้ว
อ่า อ๋อ
อันนี้คือของชุมชนเลย
อ่า
ของของไก่ไก่ไก่เสียเลยก็คือ
อ่า
ธงเต็กเสียเนี่ยคือชุมชนธงเต็ก
อืม
นะครับเป็นชุมชนของเรา
แล้วธงเต็กนี้เป็นโป๊ยเซียงโจซือไหม
รวมทุกแซ่ ไม่ใช่ครับธงเต็กนี่คือคนรุ่นโบราณตั้งขึ้นมาวันนี้
อ๋อ อ่าธงเต็ก
ทุ่งยาวเนี่ยคือชื่อภาษาไทย
เดี๋ยวก่อนธงตัวนี้เป็นธงตัวทุ่งยาวธงหลี่
ธง อ่าใช่ใช่ครับแล้วก็เต็กเนี่ยครับ
อ๋อโอเค อืม
คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนทุ่งยาวทุ่งยาวเนี่ยเป็นชื่อดั้งเดิมอยู่แล้ว
อ่า
แต่คนจีนมาปุ๊บก็มา
เดี๋ยวก่อนทุ่งยาวแต้จิ๋วเขาพูดอะไร
ก็ถงเย้าเลยฮะ
อ๋อธงเอี้ยวอ๋อธงเอี้ยว
ก็ถงเย้าอ่าถงเย้าเลยฮะ
อ๋อ
แล้วก็เราก็มีการจัดตั้งซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับก็คือชุมชนเกิดปุ๊บย่อมมีศาลเจ้ามีสมาคม
ครับ
สมาคมสหธรรมทุ่งยาวคือรวมทุกแซ่
ครับ
ทุกคนทุกคนในตำบลทุ่งยาวมีมีสิทธิ์หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เข้ามาได้หมด อ่า
สมาคมสหธรรมมีมานานแล้ว
อ่า
มีอาคารจัดงานแต่งงานงานศพอันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับแต่ว่าสมาคมตระกูลโค้งเนี่ยก็คือเกิดจากการรวมตัวกันนะครับของคนในตระกูลแซ่โค้
อ่า อ่าเป็นเรื่องปกติ อ่า เดี๋ยวขัดนิดนึงนะสมาคมบอกมีจัดงานศพแสดงว่าไม่ไปจัดที่วัด
ครับ มีครับ ไม่ได้จัด
มีอ๋อเหมือนสุรินทร์สุรินทร์ก็เป็นอย่างนี้เขาจัดในสมาคมเลย
เรา เรา เราจะมี ก็ก็คือ
เหมือนกับมีศาลาไว้จัดงาน
ตำบลตำบลทุ่งยาวใช่ไหมครับ
อ่า
ตำบลทุ่งยาวเนี่ยพื้นที่ไม่ไกลไม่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 ใหญ่ครับ
อ่า ไม่ใหญ่
พื้นที่ไม่ใหญ่เอ่อก็ตีว่าผมก็ไม่มั่นใจนะผมก็ตีว่าประมาณสัก
อ่า
หนึ่งพัน ถึง สองพัน ครัวเรือนแล้วกัน
อ่า
คร่าวๆนะฮะซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในสวนอยู่ใน
อ่าอ่า
ตลาดอย่างนี้นะฮะ
อืม ครับ
ก่อตั้งตลาดปุ๊บ คนยุคโบราณก็ตั้งสมาคม
อ่า อ่า
ก็ให้แปะกงนะครับแปะกงก็คือเจ้าที่นะครับ
เป็นศูนย์กลาง
อ่าเป็นศูนย์กลางของตำบลแล้วก็มีการสร้างอาคารของสมาคมขึ้นมาเพื่อจัดงานศพเพื่อจัดงานแต่งนะ
อืมครับ อ่า แล้วมีหลายอาคารไหม
ก็มีสองอาคาร
อ๋อมันก็ต้องสองอาคาร
เราจะแยกงานศพแล้วก็แยกงานแต่งงานเราจะแยกแยกออกจากกัน
อ๋อ เอาเหรอแล้วเกิดมีศพแล้วซ้ำทำไง
ก็โบราณเมื่อก่อนตั้งกันคู่เลยเจ๊แต่ไม่ได้ตั้งคู่อย่างนั้นคือ
คือตั้งคนละฝั่ง
อ่าตรงกลางก็เป็นศพก่อน
อ่า
ศพที่สองเนี่ยที่มาก็ข้างๆก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยย้าย
พอศพที่ออกออกไปก็ค่อยเข้าอ๋อโอเค
อ่าค่อยย้ายครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็วิวัฒนาการเราก็มีการรักษาสภาพของศพใช่ไหมครับก็ฝากอันนี้ฝากโรงเย็นแล้วก็
เอาฝั่งแล้วก็เข้า
ค่อยมาเข้า
โอ้โห
ค่อยมาเข้าครับ
แล้วอย่างนี้ลบเขาส่วนใหญ่เขาจะใช้เจ็ดวันอ่ะ
ก็เอาจริงทุ่งยาวไม่ใช่อีกนะเจก
อ้าว
ทุ่งยาวไม่ใช่อีกนะครับทุ่งยาวเนี่ยทุกอย่างยังดูวันหมดเลยหยิบบักเข้าไม้ก
โอ้โห็
ต้องดูวัน
หยิบครัวเราผมเรียกหยิบครัว
อ่า ผมเรียกหยิบบักอ่าที่นู่นหยิบบักครับก็ต้องดูวัน
อ่าหยิบบัก อ๋อดูวันแสดงว่าต้องฝากโรงพยาบาลไว้
อ่าใช่ชุก
แล้วตั้งที่บ้านล่ะ
ชุกซัวก็ต้องดูวัน
แล้วถ้าที่บ้านอ่ะ
ไม่ค่อยมีคนตั้งไม่ไม่ตั้งแต่ผมเด็กมาผมยังไม่เคยเห็นมีใครในตำบล
อ่าแล้วขอโทษนะถ้าเสียที่บ้านแล้วต้องดูเลิกแบบว่าต้องดูเลิกวันสองวันค่อยหยิบบักได้แล้วทำไง
ในใน อ่าส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ฝากโรงเย็นฮะก็ฝากไว้ก่อนครับก็เพื่อรักษาสภาพ
อ๋อ อ่า
นะครับเดี๋ยวนี้ก็เพื่อความสะดวกเนาะแต่ว่าแต่ว่าตัวตัวทุ่งยาวก็ยังยังมีปกติเลยเจ๊คือ
โอ้ แล้วขอโทษแล้วถ้าดูวันแล้ววันมันไกลๆแล้วต้องอยู่เลยเจ็ดวัน
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ขนาดนั้นนะฮะสมมุติเอ่อคนที่ดูเนี่ยอ่าเราเจกที่ดูเนี่ยครับสมมุติคนเสียเสียวันนี้
อ่า อ่า
ถ้าไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้เขาก็คง
หยิบบักอ๋อก็
ผมผมผมไม่เคยถามเราเจกนะแต่ผมเดาเองว่าเขาคงเลือกวันที่ดีที่สุดภายในวันสองวันนี้
อ่า อืม อ่า
อ่าแล้วก็
เอาเร็วไว้ก่อนอ่า
อ่าใช่แล้วก็หยิบบักแล้วก็เข้าไม้
อ่าอย่างนี้ผมแอบบอกเลย
ครับ
ไม่ชงคนตายจบแล้ว
อ่าครับ
ทำนองนี้
ก็น่าจะประมาณนั้น
ไม่ชงสมมุติคนตายผมมีอย่างนี้ผมตายผมปีม้าวันที่จะลง
ครับ ครับ
ก็ไม่ชงไม่เป็นวันชวดหรืออะไรเงี้ยก็วันสองวันก็ได้แล้วอืมโอเค
ครับ ครับ ก็อาโกเคยมีโอกาสได้คุยกับอาเตียวเหล่าเจกเนาะ
อ่า
แล้วก็ประเพณีของทุ่งยาว
โกศิวันนะอ่า
อ่าใช่ครับที่ที่ไปก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสมาคมเนี่ยก็สิบกว่าปีที่แล้วนะครับสร้างขึ้นอ่าก่อตั้งก่อก่อตั้งมา สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็รวมตัวกันในกลุ่มคนแต่เมื่อก่อนที่เราไม่มีบ้านเราไม่มีสื่อตึงเป็นของตัวเองเราไม่มีซูตึงเป็นของตัวเองเนี่ย
อ่า อ่า
เราก็ยังมีกินเลี้ยงประจำปี
อ๋อ
ของสมาคมแซ่
โดยเช่า
โดยใช้สถานที่ของสมาคมสหธรรม
โอเค
ไม่ได้เช่าด้วยนะ
อ่าก็คือขอใช้เขา
ทุกทุกอย่างจะอ่าก็คือใช้เลย
อ่าวันนี้วันนี้นะโอจะจัดเลี้ยงสมาคม
นะครับ ก็เราจะใช้วันเกิดของเหล่าโจ้ที่เป็นไคซัวโจ้เลย
อ่า
ก็คือเทียเจียกง
อ่า
นะครับเป็นอ่าเจียเหวยชิวฉิกครับเจ็ดค่ำเดือนหนึ่ง
วันที่เท่าไหร่ โอ้โห
ของของจีน
ใกล้ตรุษจีนนะอืม
ประจำทุกปีแล้ว
วันเกิดหรือวันเสียเขา
อันนี้วันเกิดวันไกเสียตังเลย
อ๋อโอเค อ่า
นะครับแล้วก็สมาคมตระกูลโคนะครับ ในประเทศไทยเกือบจะทุกที่ก็ยึดวันท่าน
อ๋อ
เลี้ยงในจังหวัดในที่ของตนเองนะครับ
อ่าคือสมาคมทุกเทียบทั่วไปก็จะเจียวกับชิวฉิก
ใช่ของของตระกูลโคนะครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับก็
ครับ ครับ
ทุกคนนะครับใน ยุคนั้นเนี่ยนะครับก็ ดำเนินการปรึกษาหารืออยากจะสร้างบ้านและ
อืม
บ้านในที่นี้คือสื่อตึงละ
สื่อตึง
นะครับคือคือต้องบอกว่า
จะได้มีเป็นหลักเป็นแหล่ง
ใช่คือต้องบอกว่ามันคือธรรมชาติของมนุษย์เรา เราเกิดมาเราต้องมีบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหลานจะรวมแซ่ได้ก็ต้องมีบ้านเหมือนกัน
อืม
เป็นเป็นเรื่องปกติของทุกสมาคมเลย
แต่ทุ่งยาวช้าไปหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้มีแต่คนไม่ยอมสร้างแล้ว
คือ คืออย่างนี้ครับเจกลักษณะของของของคณะกรรมการบริหารนะครับรุ่นอาเจกอาแปะอาเราเจกอาแปะเนี่ยที่ดำเนินการมาตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เหตุที่สร้างช้าเพราะเราต้องหาทุนทรัพย์
อ๋อ
ทุ่งยาวเราตำบลเล็กๆเลยเป็นแค่ตำบลจริงๆนะครับงบประมาณในการก่อสร้างอาคาร
อ่า อ่า
บรรพชนหลังเนี้ย
อ่า
เราใช้งบแค่ห้าล้านบาทเนี่ยคือมหัศจรรย์มากผมพูดผมพูดในฐานะ
ถูกมาก
คนรุ่นใหม่เลยครับเพราะว่าอาคารกว้างถึงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร
โอ้
ลึกประมาณตั้งสามสิบนะฮะเจ๊
อ่า
แล้วแต่ว่าไม่ได้ตกแต่งไม่ได้ตกแต่ง
เจ็ดแปดร้อยตารางเมตร
ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้ตกแต่งให้สวยงาม
อ่า ไม่ได้ทำหรูเลิศ
อ่ะ อ่ะต้องแต่เจกเจกพูดอย่างนี้ถูกกว่า
แต่เจกเจกเห็นแล้ว
ครับ
หลังคาก็ไม่ได้เลิศลาเลิศหรู
ใช่คือ คือเราเราต้องบอกว่า <coughs> ส่วนหนึ่งอ่ะผมต้องขออนุญาตพูดว่าสมาคมหลังนี้เนี่ยผมไม่ได้มาผมไม่ได้มาอวยคนกันเองนะครับไม่ไม่ได้มาพูดเพื่อจะมายกยอคนกันเองแต่ว่าสิ่งที่เห็นจากผลงานที่ออกมาตั้งแต่รุ่นเริ่มแรกก็คือเราเจกเราแปะทุกคนนะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นรุ่นพวกผมละมีอาเฮียมีผมอย่างเงี้ยฮะเข้ามาช่วยเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมเนี่ยไม่มีใครได้รับผลประโยชน์สักคนเดียวเลย
อ่า อ่า คือจากใจ
ต้องผมผมกล้าพูดเลยเรื่องนี้เป็น
บ่อจุ๋ยหุงบ่อจุ๋ยหุง
จริงๆครับอันนี้ผมกล้าพูดเลย
อ่าไม่มีใครว่าบวกเอียว
ใช่คนคนที่เขียนแบบอาคารก็เป็นหนึ่งในลูกหลานของตระกูลโค้ในทุ่งยาว
ก็คืออาสา
อ่าแล้วเขาก็เขาก็จบ วิศวกรรมโยธาอยู่แล้ว
อ่า
เขาก็หาผังแบบนะครับโดยใช้ที่สร้างอยู่แล้วและเขียนขึ้นมา
อ่า อ่า และอันนี้ต้องดูฮวงจุ้ยไหม
ผมไม่แน่ใจอันนี้ผมผมไม่เคยถามเดี๋ยวต้องต้องมีโอกาสต้องถามครับแล้วก็สร้างขึ้นมา
อ๋อ แต่คิดว่ามีเขาต้องจับทิศจับอะไร
คาดว่า ครับเพราะว่า
อืม
คือคือจริงๆตัวสมาคมที่ดินไม่ใช่เฉพาะตัวสื่อตึง
อ่า
กินยาวไปเกือบยี่สิบไร่
อ๋อ
ในบริเวณนั้นทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็ใช้วิถี
หมายถึงว่าที่ผืนนี้ยี่สิบไร่เลยเหรอ
ยี่สิบไร่เลย
แล้วอีกหน่อยทำอะไรต่อ
ก็ไม่คงไม่ก่อนละฮะก็ก็น่าจะคือตอนนี้ต้องบอกยี่สิบไร่เนี่ยเราใช้หลักการสมาคมอ่าเราใช้หลักธุรกิจไปอิงสมาคมนิดหน่อยแต่คำว่าอิงในที่นี้ไม่ได้ผลประโยชน์นะ
อ่า
ที่ดินเยอะเราปลูกปาล์มน้ำมัน
อ่า
ผลผลิตที่ได้เงินของ
สมาคม
สมาคมนะไม่ใช่เงินอ่าเข้าสมาคมล้วนๆคือจุดเริ่มต้นนะครับงบประมาณที่สร้างได้เนี่ยก็คือเกิดจากหนึ่งปาล์มน้ำมันที่ปลูกในพื้นที่นี่
เข้าสมาคม อ่าแต่ปาล์มเดี๋ยวนี้ราคาไม่ดี
นะครับ ก็
เริ่มดีแล้ว
ช่วงอุ้ยไปสองปีปีก่อนสิบกว่าบาทนะเจ๊
อ๋อ
ดีดีมากเลยครับดีมากฮะแล้วก็แล้วก็สร้างขึ้นมานะครับก็เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของทุกๆคนจริงๆนะครับคนผมผมอาจจะผมผมชอบใช้คำนี้ผมใช้คำว่าใครที่มีศักยภาพความสามารถด้านไหนเขาจะมาช่วยด้านนั้น
อืม อ่า อ่า
นะครับคนคนนี้ถนัดก่อสร้างทำก่อสร้าง
มาก่อสร้างคนนี้ฉาบมาช่วยฉาบ
ก็ช่วยกันเลยครับแล้วก็การก่อ
อ่า แต่คิดราคาต้นทุนหมด
ต้องบอกว่า เงินที่ก่อสร้างไม่ได้ตีรับเหมาก็คนที่เขียนแบบบังเอิญก็เป็นหนึ่งในเจ้าของโรงแรมในตำบลทุ่งยาว
อ๋อ
พออาเฮียเขาทำโรงแรมเสร็จปุ๊บเขาก็โยกทีมงานเขาเนี่ยมาสร้างสื่อตึงหลังนี้หมดเลย
อ่า
แล้วเขาก็ไม่ไม่มีบวกกำไรสักกระบาทเลยนะครับคือคือก็คือสร้างกันด้วยใจเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโครงสร้างเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆไปบ้าง
อ่า อ่า ถ้าไม่ใจอ่ะห้าล้านไม่อยู่หรอก
นะครับ อ่าแต่ผมต้องพูดตรงๆว่าผมผมขอใช้คำนี้แล้วกันผมใช้คำว่าแต่ว่ามันเป็นความสามารถที่คนในสกุลเราเนี่ยในตำบลทุ่งยาวเราเนี่ยสามารถทำได้
แต่อันนี้ต้องแทรกโค้ดด้วย
อ่าใช่ครับก็ก็ก็ทุกคนก็ช่วยกัน
อืม อ่า
นะครับเสร็จแล้วทีเนี้ยก็พอมาปัจจุบันเนี้ยนี่คือขั้นตอนการตกแต่งก็
อ่า
ผมก็ช่วยก็เราไม่มีทุนเยอะเพราะฉะนั้นข้อเอ่อต้องบอกว่าเอ่อกติกาของการตกแต่งในครั้งนี้ซึ่งทุกคนรับทราบเลยทำยังไงก็ได้ให้สวยแต่ต้องถูก
อ่า
<laughs> ง่ายๆเลยครับเด็กสวยต้องถูกเพราะฉะนั้น
อ่า ถูกและดี
ใช่ครับเนี่ยยังเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดเน้นสีช่วยแต่งตกแต่งไปตามประเภทแต่ออกมาได้ขนาดนี้ผมก็พูดจากใจตรงๆครับในฐานะคนที่มาร่วมต่อนะครับหลังจากที่คนรุ่นเก่าสร้างเนี่ยต้องบอกว่าออกมาก็ไม่ได้แย่เลย
อืม
นะครับต้องบอกว่าออกมาได้แย่
อืมไม่ได้ขี้เหร่
ใช่ครับไม่ได้แย่เลยแล้วก็เป็นเป็นเป็นผังที่ออกมาก็ซีเตี่ยมกิมผังสื่อตึงอยู่แล้ว
อืม อ่า โอเค
นะครับแล้วก็ทุกอย่างก็มีความหมายในตัวของมันหมด
อืม
เหตุอะไรเราทำอย่างนี้รูปภาพทำไมเราวาดอันนี้อ่ะเรามีหมดเลยซึ่ง
อ่า ครับ
ผมก็เคยมีโอกาสคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับว่าเดี๋ยวให้สมาคมเสร็จหมดทุกอย่างนะครับแล้วค่อยมาทำเป็นหนังสือ
อ่าว่ามันมาจากอะไรอ่า
ประจำตระกูลเราเองอ่าอย่างน้อยที่สุดนะครับรุ่นลูกรุ่นหลานที่ไม่ได้รู้หนังสือใช่ไหมครับอ่านหนังสือไทยได้
อ่า อ่า
ก็จะได้เข้าใจ
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็สมาคมเนี่ยก็เป็นต้องบอกว่าถ้าพูดในเชิงแง่ของโหราศาสตร์ของดวงเนี่ยนะครับของของอุ่งขีของจูอีเนี่ย
อืม อ่าอ่า
มันบังเอิญมากที่ได้มาเปิดปีมังกร
อ่า อ่าอ่า
อ่านะครับคือมันมีเหตุบังเอิญเยอะ
อ่า อ่า
นะครับผม
อ่า
ผมใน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 ความเป็นลูกหลานตระกูลโคเราก็มองว่ากงเจ้าเหี่ยงเลง
อ่า
นะครับเป็นบารมีท่านล้วนๆเลยละ
ครับ
ที่ทำออกมาให้สำเร็จราบรื่นแล้วก็เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจโอยหัวโอยฮะ
อ่า อ่า
ในคนในในชุมชนคนในสกุลเรา
อ่าอ่า
ก็สำเร็จจนถึงทุกวันนี้ครับผม
อ่าเปิดวันไหน
สมาคมตระกูลโคเปิดวันที่เจ็ดเมษายนครับ
Grand Opening
ใช่เป็นวันจริงที่เราจะเปิดเลย
ครับ แต่ถ้าวันที่หกเป็นการเตรียมการ
ครับ วันที่หกก็คือเป็นการเตรียมการก่อนหนึ่งวัน
วันที่หกวันจักรีเป็นวันเสาร์เมษา
ใช่ครับ ครับ ครับผม
วันที่เจ็ดนี่ก็คือเชิญพระบุรุษเข้า
ใช่ครับก็พิธีเราไม่กล้าบอกว่าเป็นพิธีดั้งเดิมเพราะว่าเหตุผลง่ายๆเลยครับบางอย่างบุคลากรในชุมชนเราทำไม่ได้
เช่นเกียร์ซังเหียง
ถูกต้องอันเนี้ยจริงๆฮะคือคือเกียรติซัมเฮียงเนี่ยมันเป็นโบราณดั้งเดิมในการเคารพบูชาบรรพชน
<laughs> เคารพอืม
แต่ว่าเราไม่มีเราไม่มีบุคลากรขนาดนั้น
ใช่ใช่
เราก็ประยุกต์ให้เข้ากับสิ่งที่เราสามารถทำได้
มีสิงโตไหม
ไม่สิงสิงสิงโตเนี่ยจริงๆโรงเรียนบ้านทุ่งยาวเขามีฮะแต่ก็เราก็ยังไม่ได้คุยกัน
อ่า แต่มีหลอโก้
โลโก้มีโลโก้มีครับ
อ่า ก็ไม่เป็นไรฝากด้วยเอาสิงโตหน่อยเอาเลิกเอาชัย
<laughs> ครับแต่แต่พูดแล้วก็ตลกนะเด็ก
อ่า อ่า
ญาติพี่น้องเคยบอกนะว่าปักซัวเนี่ยหมู่บ้านดั้งเดิมของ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 คนทุ่งยาวเนี่ย
เขาไม่ให้ใช้สิงโต
ไม่มีนะเด็กเป็นอาถรรพ์
อ๋อ อ๋ออ๋ออย่างนี้ไม่เอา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 
อ่านี่เป็นอาถรรพ์แต่นี่ทุ่งยาว อ่าแต่นี่ทุ่งยาวอ่ะก็เราก็พูดนี่คือทุ่งตำบลทุ่งยาวอีก
ไม่เอา อย่างนี้เอามังกรก็แล้ว
อ่าแต่ว่าก็ก็กลายเป็นว่าได้เปิดแล้วก็สำเร็จเกิดขึ้นนะครับแต่
แต่ไม่รู้นะมีความรู้สึกเนี่ยเท่าที่คุยกันเมื่อวาน
ครับ
เหมือนกับว่าถึงเวลาอาจจะมีซังเหี่ยงก็ได้เอามีทีมงานอาสาสมัคร
ผมว่า คง <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่
แต่ตรงรู้ไหมซังเหี่ยงคืออะไร
ไม่รู้
การทำพิธีบวงสรวงบรรพบุรุษแบบผู้ชายเป็นใช้สิบยี่สิบคนอะ
ครับใช้คนเยอะมาก
ต้องใส่ไอ้ชุดยาวอะชุดยาวที่
ครับชุดโบราณ
ลงทุนเยอะเลยอะ
เหมือนชุดทางเซี่ยงไฮ้อะ
ครับ
แม่แต่พวกนี้เขามีทีมงานแล้วเขาก็มีชุดของเขามาเลยแล้วก็ต้องใครเข้าไปคุกเข่าก่อนแล้วก่อนเข้าไปคุกเข่าต้องล้างหน้า
อ๋อ
ครับ
อ่าต้องล้างหน้าแล้วก็เดินพาเหมือนกับทำพิธีเคารพศพแบบสมบูรณ์แบบ
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับ
แล้วต้องมายืน standby ก่อน
แต่แต่จริงๆซัมเหียงในประเทศไทยหลายหลายสมาคมแซ่มีนะเจก
มีมี
ลิมสีเขาก็ไหว้ตังสีเขาก็ยังไหว้
อ่ามี เดี๋ยวเดี๋ยวถามเหงสีให้
ครับเฮงสีก็น่าจะต้องไหว้คือคือคือเฮง
อ๋อเหงสีก็มีอยู่แล้ว
ใช่เขาเขาเขาต้องต้องบอกว่าต้องบอกว่านี่ฮะเอกลักษณ์และนี่คือการรักษา
อืม อ่า
อ่าเหมือนที่เราคุยกัน
นี่ไงอาจจะมีใครเหงสีก็ต้องเชิญมาคุยให้ฟังหน่อย
ครับ ครับเราเรานี่นี่คือการรักษาเอกลักษณ์ประเพณีของแต้จิ๋วแต่เป็นเป็นการรักษา จำเพาะเจาะจงบางอย่าง
เขามีคุกเข่าฝั่งซ้ายแล้วก็ล้างมือผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดแล้วค่อยเข้าไปเคารพได้นะ
ในบางท้องถิ่น ครับ ครับ
มีขั้นตอนแล้วต้องถือพัดพัดยังไงใครเดินวนยังไงคนนี้วนอย่างงู้นคนนั้นวนอย่างนี้แล้วต้องถลกผ้ายังไง
ก็ เป็นรูปแบบการไหว้ดั้งเดิมเลยนะครับส่วนตระกูลโคนะครับเหมือนที่เจกเรียนถามเมื่อสักครู่
อ่า อ่า
ก็ตระกูลโคทุ่งยาวเนี่ยนะครับเราก็ใช้ผังของตระกูลโคของสมาคมใหญ่ก็คือตัวจงหวยก็คือสมาคมตระกูลโคแห่งประเทศไทย
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งตระกูลโคเนี่ยในสายฮกเกี้ยนก็ดีแต้จิ๋วก็ดีเราจะไหว้สามองค์นะครับเป็นองค์ปฐมปฐมบรรพชนนะครับเป็นปฐมเป็นไคซัวโจ้เลย
อ่า อ่า อ่า
นะครับก็มีเขาเทียเจียกงนะครับแล้วก็ลูกของท่านรุ่นที่สองต่อมาคือเขาซิงกง
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็รุ่นที่ห้าก็คือเขาหูแบ้
พวกนี้อาจจะไม่ได้อยู่ปักซัวนะ
อ่าต้อง
พวกนี้อาจจะอยู่มณฑลอื่น
ก็ตามประวัติท่านเท่าที่ผมทราบก็เทียเจียกงเนี่ยคือปฐมบรรพชนเลยนะครับก็มาอยู่เจียงจิว
อ่า เจียงจิวเจียงจิวก็คือเมืองสำคัญของเมืองฮกเกี้ยน
อ่า ใช่มาอยู่เจียงจิว
ที่อยู่เลยเซี่ยเหมือนมาหน่อย
ใช่ครับเพราะว่าท่านมาเหมือนกับผมผมไม่ทราบประวัติโดยโดยสมบูรณ์แต่ว่า
อืม อ่าอ่า อ่า
รู้แค่ว่าท่านเนี่ยได้รับ เหมือนกับฮ่องเต้ในสมัยราชวงศ์ท่านท่านเกิดในทางไหวถัง
อ่า
ตามตามป้ายศิลา
อ่าอ่า
ตามป้ายจารึกนะครับ
ในราชวงศ์ถัง
อ่าท่านก็คืออยู่ในถังแล้วก็ น่าจะได้รับการแต่งตั้งให้มา
เจียงจิว
เมืองจิงจิวแล้วก็พัฒนา
อืม อ่า
แล้วก็ลูกหลานเราในสกุลแซ่โค้เนี่ยก็ให้เกียรติท่านเป็นปฐมบรรพชนนะครับแล้วก็
อ่า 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 อีกองค์หนึ่งล่ะ
ซิงกงคือลูกของท่านละ
อ๋อ
อ่านี่ซิงกงคือลูกของท่านละ
เป็นลูกหลานท่านละอืม
ใช่แล้วก็หูแบ้เนี่ยเป็นรุ่นที่ห้าไม่ได้เอารุ่นที่สามมาไหว้ผมไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันดังนี้ต้องหาคำตอบ
อ่า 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 แต่รวมทั้งสิงกงผมก็ไม่ใช่ลูกนะอาจจะเป็นหลานก็ได้นะ
อันนี้ไม่แน่ใจฮะ
เพราะชื่อมันไม่เหมือนกัน
ต้องต้องเดี๋ยวแต่แต่ตัวจงหวยเขามีมีประวัติครับเราเราเราแต่มันเป็นภาษาจีน
อ่าไปดูประวัติหน่อย ครับ
ก็รบกวนน้องคนหนึ่งที่เขารู้หนังสือเนี่ยกำลังแปลอยู่
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวแปลได้
เดี๋ยวขออนุญาตเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราอาจจะต้องมา
ครับ
คุยกันคลิปถัดไป
ครับ
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเนื้อหาอีกมากมายที่มันน่าสนใจแล้วอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มเติม
เหรอ
อัน
มากขึ้น
อ่า
นี้ถ้าถ้าสรุปคร่าวๆก็นี่แหละครับก็
มีมีองค์นี้แล้วอีกองค์หนึ่งก็จบแล้ว
ก็หูแบ้ครับหูแบ้ก็
หูแบ้คือราชบุตรเขย
อ่าเป็นเป็นรุ่นที่ห้าตาม
อืม
อืม
ป้าย
อืม
จารึกในในนี่
อ่า ก็คือสามองค์นี้เท่านั้นเอง
นะครับ
ครับ
ครับผม
อ่า
แต่ว่ารายละเอียดของ
ครับ
ใช่ครับ
สื่อตึงหรือว่าอะไรอะไรตึงๆอีกอันนึงที่ภาษา
อ่า
กงเทีย
กง
กงเทีย
อ่า
กงเทียก็วันนี้อาจจะเป็นแค่เกริ่นนำนะครับในการที่จะรับรู้รับทราบของที่มาที่ไปของสื่อตึงที่ตำบลทุ่งยาวจังหวัดตรังเราอาจจะมาเล่าต่อไป
รวมรวมถึง รวมถึงเกริ่นๆของสมาคมแซ่อื่นๆด้วยอ่าเพราะรูปแบบ
มีเนื้อหาเยอะ
รูปแบบเดียวกันต้องบอกว่าความเชื่อเดียวกันเลยต่างกันแค่สกุลตนเองเท่านั้นเอง
อ่า อ่า
ครับ
เนื้อหาจะมีมากมายที่จะต้องคุยกันเที่ยวหน้านะฮะ
ครับผม ครับ
ครับ
เที่ยวนี้ก็อาจจะทำให้แค่เกริ่นนำไปก่อนนะฮะแล้วก็มีอะไรก็พูดกันคลิปหน้านะครับ
ครับ
แต่แต่แต่ตรงอีกนิดหนึ่งผมขอพูดอีกนิดเดียว อันนี้เนี่ยต้องสนใจ
ครับ
ทำไมรู้ไหม เดี๋ยวนี้คนมาสร้างสมาคมประจำตระกูลสื่อตึง
ครับ
มันมีน้อยแล้วพวกที่สร้างไปแล้วมีข้างหน้าซึ่งคุณจะหาดูกิจกรรมกรรมวิธีพิธีหยิบซื้อ
ครับ
ไม่ง่ายๆแล้ว
เรามีอีกหลายตอนที่จะต้องพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนเปิดหลังเปิดเปิดแล้วเป็นยังไงอาจจะมีสัมภาษณ์คนเยอะแยะมากมาย
อ่า ครับ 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 ครับ
มันมีอีกหลายคลิปครับ
ครับ แล้วป้ายวิญญาณต้องทำอะไรอีกมีเลยป้ายวิญญาณมียังไง
อ่ามีอีกหลายคลิป เจ๊กกุยจะ
ต้องเตรียมจูซาสิงซา
อาสาไปด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเที่ยวนี้จะเทหรือเปล่า
ครับ ไม่เทครับ ไม่มันวันจักรีมันหยุดอยู่แล้วแล้วแถวนั้นก็ใกล้สงกรานต์แล้วเขาไม่ค่อยทำอะไรกันแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ได้รับความรู้แน่ๆจากน้องพีกับเจ๊กกุยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณน้องพีและเจ๊กกุยครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน